ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกม อาร์ โอ วี กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะนักเตะตัวที่น่าแลกนะ สำหรับ Code Neon นั่นเองนะบ๊อบมี่มัวตอบโจทย์นะสำหรับหลังนะถึงมันอาจจะ ส่วนสูงไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ผมมองว่า เกมรับต่างๆเนี่ยเท่ามาลดินี่เลย แต่ว่าด้อยกว่ามาลดินี่แน่นอนนะสำหรับบ๊อบมี่มัวต่างกันตรงที่ส่วนสูงนะแล้วก็ความเร็วอะไรต่างๆ แต่ว่าบ๊อบมี่มัวนี่ก็คือเก่ง เอ ไอ ดี นะ work rate ก็เป็นกลางสูงแล้วนะ คนต่อมาเนี่ยที่ผมมองว่าน่าแลกก็จะเป็นมาราโดน่านะ มาราโดน่าอาจจะแพงหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันใช้ เอ่อแต้มอยู่ที่ พันห้าร้อย แต้ม ซึ่งแพงมากแล้วในสัปดาห์ที่หนึ่งนะเออไม่แปลกหรอกคุณผู้ชมมัน buff อะไรต่างๆมานะ ไม่ว่าจะเป็นท่า skill พลังงานก็เกือบเต็มหลอดนะ ความเร็วต่างๆ การจ่ายบอลการเลี้ยงบอลอะไรดีขึ้นเยอะกว่าเดิมนะ แล้วก็ work rate เป็นสูงกลางนะพลังแฝงก็จะมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ playmaker เลยนะสำหรับท่าดีดผมมองว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่นะโดยรวมผมมองว่าโอเคนะ stat มัน แต่ว่า เท้าขวาแค่นั้นเองถ้ามัน แก้เท้าขวามาให้สีผมมองว่าน่าเล่น ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้มันก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ที่จะแลกแต้มเท่าไหร่นะเออไปลงตัวอื่นดีกว่า สำหรับฮุยเซนหรือว่าฮุยเซนนั่นเองนะ ตัวนี้คือน่าแลกจัดๆเลย ส่วนสูงเขา ร้อยเก้าสิบห้า เซนเลยนะ ซึ่งถือว่าหนาเลย แปดสิบสี่ กิโลกรัมเลยนะ น้ำหนัก ความเร็วผมก็มองว่าโอเคนะ เท่าเดซยี่นะ กิต ที โอ ที วาย นะ เกมรับก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยนะ work rate เป็นกลางสูงพลังแฝงเนี่ยไม่มีมาให้เลยนะ แต่ ในเรื่องของส่วนสูงเขาเนี่ย ซึ่งสูงมากเลยนะผู้ชม ร้อยเก้าสิบห้า เซนเลยนะโหแม่งสูงจัด ตัวนี้คือเหมาะเอามา แลกแน่นอน ถ้าคุณผู้ชมอยากได้กองหลังดีๆ เคลียร์บอลขาดๆวีเซนหรือว่าฮุยเซนนั่นเองนะ ตอบโจทย์มากคุณผู้ชมแลกไปเลยนะ ผมมองว่าน่าเล่นนะ น่าแลกด้วยนะ ต่อมาเนี่ยสามร้อยแต้มเนี่ยยกให้เป็น นากาตะนั่นเองนะ ตรงนี้คือเป็นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม หรือว่ากองกลางตัวรุก น่าเล่นตรงที่ว่าพลังงานนะ สี่หลอด เกือบห้าหลอด สี่หลอดครึ่งนะ ถ้า skill สี่ดาวนะ ตัวนี้จะเน้นทางด้านการเลี้ยงบอลนะ มีความคล่องตัวสูงนะ แล้วก็แข็งด้วยนะตัวนี้ work rate เป็นกลางๆ พลังแฝงผมชอบนะ มี playmaker เนี่ยเหมาะสำหรับ manager มากเลย การส่งลูกไกล ฟรีคิก เตะลูกขวางสนามนะ เออถือว่าเป็นข้อดีเลยสำหรับนากาตะ ลุกได้จ่ายได้นะ แล้วก็ยิงได้ด้วยนะ ผมมองว่าน่าแลกนะสำหรับ สามร้อยแต้ม ผมมองว่านากาตะน่าแลกนะ มิโตมะคุณผู้ชมผมมองว่าหน้าแรกนะมิโตมะมันแต้มมันก็อาจจะดูไม่ได้แพงเยอะขนาดนั้นแต่ผมมองว่ามันน่าแลกตรงนี้ว่า speed เนี่ยมันก็เร็วนะแล้วก็มีความคล่องนะเลี้ยงบอลดีนะตัวนี้จะเป็นสายแบบ พลิ้วๆคล่องๆไปกับบอลค่อนข้างที่จะดีอะจับบอลนี่แบบว่า สบายตาคุณผู้ชมเห็นแล้วจะรู้สึกแบบเออแม่งจับบอลดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่าจับบอลดีนะผมลองเล่นมิโตมะร่างนี้แล้วนะเออแต่ มันอาจจะบางๆไปหน่อยนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นไรคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้บางขนาดนั้น นะพลังแฝงก็มียิงเป็นโค้งแค่อย่างเดียวเท่านั้นเอง work rate เป็นกลางๆเลยนะ แต่ว่าตำแหน่งมันคนไม่ค่อยเล่นกันที่ว่าตำแหน่งมันนั่นแหละคุณผู้ชมมันเป็น แอล เอ็ม นะหรือที่จริงมันก็จะมี แอล ดับเบิลยู ด้วยแหละแต่ว่าค่า วี อาร์ มันก็จะลดไปนิดๆหน่อยๆนะ เออถ้าคุณผู้ชมไม่ติดซีเรียสเรื่องนั้นก็ผมมองว่ามิโตมะน่าแลกนะ ต่อมาเนี่ยตัวที่น่าแลกก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนนั่นเองนะตัวนี้น่าแลกตรงที่ว่าหนึ่งคือ แข็งจัดเลยนะสภาพร่างกายร้อยสี่เลยนะการเลี้ยงบอลร้อยสิบแปดนะตัวนี้จะเป็นร่างที่แบบแข็งแข็งไม่พอแล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะพลังงานก็สี่ ครึ่งเกือบห้าเลยนะ เออแต่ข้อเสียคือไม่มี skill สี่ดาวให้เท่านั้นเองแต่ว่าถ้า skill หลักของ โอซิมเฮนก็คือ ตอกส้นนั่นเองหรือว่าตอกไข่นะตัวนี้คือแม่งตอกทีหายเลยนะพลังแฝงก็มีอย่างเดียวคือมงลูกทรงพลังนะ work rate เป็นสูงกลางเลยนะสำหรับสายที่แบบว่ามุดบอลดีคล่องแข็งโมงคมๆนะโอซิมเฮนก็ตอบโจทย์เลยนะ กอเรสกานั่นเองนะกอเรสกาหน้าแรกตรงที่ว่าส่วนสูงเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนเลยนะ กอเรสกาเนี่ยข้อเสียก็คือดาวมันสามดาวนะแล้วก็พลังงานอาจจะหมดไวต้องมีสำรองเพราะว่า work rate มันให้มาเป็นสูงกลางมันอาจจะเติมเกมรุกค่อนข้างที่จะสูงนะพลังแฝงก็มีแค่อย่างเดียวคือยิงประตูจากที่ไกลนะสายแบบว่า manager นะ ผมมองว่า Head to Head วี เอส เอ มันก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับผมนะผมก็เลยยกให้เป็นเล่นเมเนดีกว่าเลยนะ ส่วนมากผมไม่ค่อยเจอคนใช้โกเลสกาเล่น Head to Head กับ วี เอ เจอแต่ว่าส่วนน้อยนะผู้ชมผมก็มองว่า มันก็ยังไม่ค่อยโอเคมากเท่าไหร่แต่ผมมองว่ามันก็น่าแลกตรงที่ว่าค่า วี อาร์ แล้วก็ รวมถึงสภาพร่างกายเนี่ยซึ่งมันแข็งมากเลยนะหนึ่งร้อยสิบห้าเลยนะสำหรับสายที่แบบว่าลุกได้เอามาค้ำ ในแนวกองกลางอะไรแบบนี้ผมมองว่า โกเรสกาตอบโจทย์สำหรับเอา manager ดีกว่านะ ต่อมาเนี่ยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะสำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยผมมองว่าหน้าแรกตรงนี้ว่าพลังงานเนี่ยสี่ครึ่งเกือบห้า ตัวนี้คือจะเน้นทางด้านการส่งบอลละร้อยยี่เลยนะหู ซึ่งถือว่าส่งบอลได้ดีมากๆเลยนะพลังแฝงก็มีเยอะนะ เตะลูกขวางสนามส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker work rate เป็นสูงกลางเลยนะเติมรุกตัวนี้ เกมรับอาจจะลงไม่ค่อยมาทันเท่าไหร่นะเพราะตัวนี้จะเน้นเติมรุกมันๆเลยนะ สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ย สำหรับสายที่แบบว่า จ่ายบอลเน้นออกบอลดีๆ แม่นๆอ่ะผมมองว่าอเล็กซานเดอร์โนตอบโจทย์นะสำหรับคนที่อยากได้แบ็คขวามาจ่ายบอลเน้นจ่ายบอลอะไรเงี้ยไม่ได้เน้นเกมรับจัดๆเลยนะเน้นจ่ายบอลดีๆแม่นๆผมมองว่าอเล็กซานเดอร์โนตอบโจทย์นะเปโด กอนซาเวสนะผู้ชมถ้าอ่านผิดขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะตัวนี้น่าเล่นตรงนี้ว่า มันก็เร็วอยู่ระดับหนึ่งเลยนะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าหนึ่งร้อยสิบห้าขึ้นผมก็มองว่าโอเคเล่นได้นะสภาพร่างกายก็แข็งทีเดียว แล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าคล่องเลยนะหนึ่งร้อยสิบเก้าเลยนะจุดเด่นของตัวนี้คือพลังงานสี่ครึ่งเลยนะเกือบห้าถ้า skill สี่ดาวนะพลังแฝงก็มีเยอะดีนะมียิงบันโค้งเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ playmaker ตัวนี้จะเล่นได้ทั้ง วี เอส เอ Manager แล้วก็ Head to Head เลยนะ work rate ก็ดีอีกด้วยสูงกลางผมก็มองว่าน่าแลกนะตัวนี้ ที่เหลือผมก็มองว่าไม่น่าแลกเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้เลยมาติต้านะ ผมมองว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่นะถึงมันจะสูงก็เถอะผมมองว่าเฉยๆนะ แล้วก็โกนะเป็นเออเซลล์นี่แหละ ไม่ค่อยน่าแลกส่วนสูงมันนะต่อมาสัปดาห์ที่สองนะที่ผมมองว่าหน้าแรกตัวแรกก็จะเป็นเออดีนาตาเล่นั่นเองดีนาตาเล่นี่คือแม่งเร็วปี๊ดปาเลยนะคล่อง ถึงมันจะบางก็จริงนะส่วนสูงเขามีปัญหาแล้วแต่ว่าผมมองว่า มันมุดบอลได้ดีอะเพราะว่ามันตัวเล็กอะมันพิ้วด้วยนะ ถือว่าพิ้วเลยทีเดียวไปกับบอลนะพลังงานก็เกือบเต็มหลอดนะ work rate ก็ดีด้วยเป็นสูงต่ำเน้นเติมเกมรุกนะพลังแฝงมียิงบันโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ยิงสายก้อยคาวิชาคาวาสเคเลียนั่นเองตัวนี้คือสองเท้าเลยนะ โอ วี อาร์ รันมาหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะก็ถือว่าสุดๆเลยนะสำหรับร่างใหม่ของคาวิชาคาวาสเคเลียเลยนะตัวนี้ก็ผมมองว่าเร็วอยู่นะไม่ได้แย่นะจังหวะสับพุ่งต่อ นะแล้วก็แข็งด้วยเลยนะพลังแฝงก็เยอะยิงบันโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อย work rate เป็นสูงกลางเลยนะตัวนี้ผมมองว่าครบเครื่องนะแต่ข้อเสียคือพลังงานมันค่อนข้างที่จะอาจจะหมดไวนะคอยมีตัวสำรองเปลี่ยน ฮาจี้ผมก็มองว่าไม่ค่อยน่าแลกมากเท่าไหร่เลยนะสำหรับผมว่าเฉยๆนะ สำหรับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าไงแต่ผมมองว่าเฉยๆนะถ้า หกร้อยห้าสิบแต้มเก็บแต้มอย่างนี้ไปลงตัวอื่นดีกว่านะ สำหรับผมนะสำหรับโคเซ่ผมก็มองว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่นะ พลังงานแล้วก็ช้าไปนะ อาเก้ผมก็มองว่า มันก็น่าแลกอยู่นะแบบสี่ร้อยห้าสิบแต้มนะลงที่อาเก้ก็ได้นะผู้ชม สำหรับใครที่อยากหาหลังนะเออ วี อาร์ ก็เยอะดีนะหนึ่งร้อยห้านะเกมรับต่างๆพลังแฝงก็มีแค่อย่างเดียว playmaker เลยนะผมมองว่าอาเก้ก็น่าแลกอยู่นะสี่ร้อยห้าสิบแต้ม สำหรับเปาโลนะ ตัวนี้คือ อืม ไม่ค่อยน่าแลกนะ ตอนแรกเหมือนจะน่าแลกแต่ว่า ติดตรงที่เท้าขวานั่นเองนะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ซีผมก็มองว่าแลกได้นะ ถ้าไม่ซีเรื่องเท้าขวา แต่ถ้าคุณผู้ชมซีนะ จังหวะที่จะออกบอลจ่ายบอลยิง เออมันโดนเท้าขวาอย่างเงี้ย อาจจะซีนะ เร็วก็จริงแต่ว่าติดตรงเท้าขวานะ แต่โดยรวมก็โอเคนะ ผมก็เลยยังไม่ค่อยคิดว่าน่าแลกเท่าไหร่นะ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้เลยนะเบลราโนวานั่นเองนะ ตัวนี้น่าแลกเลยนะ สูงดีนะ work rate กลางสูงพลังแฝงไม่มีมาให้นะ แต่เกมรับดีเถื่อนตัวเนี้ย แข็งด้วยน่าแลกนะสามร้อยแต้มคุ้มๆเลยคุณผู้ชม อาร์ บี เนี่ย ตัวนี้ก็ ผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยน่าแลกนะ สำหรับเวียรี่นะ ตัวนี้คือช้าไปนะ ช้าไปนะ ผมมองว่าช้า สำหรับอามัดนะเดียโรนั่นเองนะ ตัวนี้คือเร็วนะ หน้าแรก หน้าแรกจะจัดเลยนะ เนี่ย เร็ว work rate ดีนะ แต่ว่าเสียคือ หมดไวไปนะ ต้องมีสำรองลูซี่เหรอคุณผู้ชม ถ้าผิดขออภัยด้วยนะ ตัวนี้คือก็น่าแลกเกมรับแน่นนะ work rate ดี สามารถเล่นสี่ดาวได้นะ พลังงานก็เกือบเต็มหลอดเนี่ย พลังแฝงมี playmaker อย่างเดียวนะ ต่อมาสำหรับคลายวอลเกอร์หน้าแรกจัดแม่งมาในรูปแบบโฉมใหม่เลยนะ เออ ดูดิ วิ่งร้อยยี่อ่ะคุณผู้ชมแม่งเดือดจัดเลยนะ เถื่อนจริง work rate ก็ปรับใหม่นะ ปกติมันจะ work rate เป็นสูงกลางไม่ก็สูงสูงนะ แต่ work rate มาในกิจ Code Neon มากลางสูงแม่งยิ่งโกงกว่านี้โอ้โหพลังแฝงก็มีทุ่ม ลูกไกลแค่นั้นเอง แต่ผมมองว่าวอลเกอร์หน้าแรกเลยนะ ปีเตอร์เช็คไม่ต้องพูดถึงหน้าแรกอยู่แล้วนะ เพราะว่าส่วนสูงเขาร้อยเก้าสิบหกเซนนะ stat ก็พุ่งมาเยอะเลยนะหน้าแรก อ่ะถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงไม่มากไม่น้อยนะสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะ ฝากเป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์นะ กดติดตามเลยนะ แล้วก็กดแชร์ได้นะคุณผู้ชม ขอแลกเปลี่ยนนักเตะ Code Neon ก่อน อันนี้คือ ลุ้น โอ วี อาร์ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ด นะ ลุ้นขอแค่มัน walk นะ ลั่นๆท้ายคลิปไป เออ ขอ walk ก่อนนะ อย่างนั้นได้ลุ้น โอ้โห ไม่ walk ว่ะ
Jack it up.